ตอนแรกเอาตัวไหนมาน่ะ คอปเตอร์
ไปลงทะเบียนกันเด้อ
ตัวนกต่อมานะ บอ พัดขนนะตัวไหนครับ ใหญ่ เจอนักรบหรือเปล่าไอ้มอสตัวไหนมาเนี่ย สองมอสนะ
ครับ เดี๋ยวเขียนไว้ในสมุดอยู่เดี๋ยวให้คนพูดชัดเจนพูด
หน้าบ้าน
เสกสรรจัดแต้มแรกแล้วครับ ครับ
สองป้าจัดแล้วครับ แต้มแรกงานแข่งวันที่ 21 เมษายนครับที่เพชรบูรณ์ เดี๋ยวลงมาชมครับ หนึ่งแต้มครับ
ที่ 21 มิถุนา 67 นะครับ เจ้าหวันยิน จัดให้แล้วครับ แต้มที่ 1 ครับ นี่ครับ
นี่นะครับ 21 เมษา เฉลยแต้มแรกของเจ้ามีนานะครับ นี่นะครับ
คำแก้วครับบวก1ครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวลงมาดูตัวครับ 21 เมษายน 67ครับผมคำแก้วครับ
เรียบร้อยครับลาหู1แต้มครับ1แต้มบวกครับ
แต้มแรกของลีโอครับวันที่ 21 ครับ แข่งเพชรบูรณ์
เจ้าติ่ง วันอาทิตย์ที่ 21 นะครับ เรียบร้อยครับอาจารย์จากนครสวรรค์ครับ
เรียบร้อยนะครับ กว่าจะได้นะครับ ชั่วโมงกว่าครับตัวนี้ครับ10 แสนจัดแล้วครับ 21 ครับ แข่งขัน มาแล้วแต้มแรกมาแล้ว10 แสนแฟนเต็ม ไม่ธรรมดาครับของเขาดีจริงๆ กว่าจะได้นะครับ ชั่วโมงกว่าครับ กว่าจะติดนะครับชั่วโมงกว่าครับตัวนี้ เสียงเล็กคารมสองกุก วันที่21นะครับวันนี้แข่งขัน ก็จะพอมีหมานหนึ่งตัวแล้วครับ โอเคครับ
ส่งปลาจัด แต้มที่2ครับทริปวันที่ 21 เมษายนครับ ย้อนแสงนิดนึงครับ ผ่าเที่ยงครับวันนี้สุดยอดครับ เดี๋ยวลงมาชม
ได้แล้วครับไอ้ของชะนีแต้มแรกของวันนี้ครับผม กว่าจะได้
มาแล้วครับคอปเตอร์แต้มแรกครับ รีสอร์ทเอราวัณครับวันที่21ครับการแข่งขันต่อนกเขาใหญ่กระชับมิตร คอปเตอร์จัดแล้วแต้มแรก ไม่ธรรมดาครับ
โกแก่แต้มที่หนึ่งครับ เดี๋ยว เจ้าของแบตหมด <laughs> แบตโทรศัพท์หมด เอาครับแต้มที่หนึ่ง
ครับ แต้มที่หนึ่งโกแก่ครับ อาจารย์วัดจัด3ตัวนะครับ เฝ้าหมายน้ำอย่างเดียวครับ เจ้าติ่ง